สวัสดีครับ VIOS สองพันสิบเอ็ด รุ่นเนี้ยปี สิบเอ็ด แท้ๆ คือรุ่นที่ Minor Change แล้ว แล้ว VIOS มันก็จะมีรุ่นย่อยเยอะ ถูกต้องไหมรุ่น J รุ่น E รุ่น อี เอส นะครับ รุ่น G ว่ากันไป คันนี้รุ่น อี เอส ก็คือ E Safety ดูรอบคันก่อนระหว่างแจ้งสเปคได้ตามสบายครับ เดี๋ยวห้องเครื่องได้โชว์แน่นอนใจเย็นๆ คันนี้ อี เอส ก็คือ E Safety จะได้เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว E คือข้อที่หนึ่ง ABS ข้อสอง แอร์แบ๊ค คู่นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่นะครับ ข้อสามคือดิสเบรกที่ล้อหลัง ถ้าเป็นตัว J หรือตัว E จะไม่ใช่ดิสเบรกนะครับ เอาละแล้วก็มาเดี๋ยวค่อยมาดูภายในกันว่าตัว Minor Change มันเพิ่มเติมอะไรเข้ามา หรือมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามา เปิดฝากระโปรงรอไว้แล้ว เชิญถ่ายตามสบายครับ น้องเจมีอะไรอยากจะบอกลูกค้า เชิญบอกได้เลยครับ
โครงสร้างตัวถังเดิมหมดเลยครับ กระโปรงหน้าเดิม
นี่
อ่า โลโก้อยู่ครบหมด สติกเกอร์อยู่ครบหมด marking ครบ
ตะเข็บเป็นไงครับ
ตะเข็บเดิมครับ
มีไปฟาดไปคว่ำเอ่อส้นตีนไหอะไรมีไหมครับ
ไม่มีครับ
อันนี้เราไม่ได้อวยรถตัวเองนะ เราแค่กำลังจะบอกถึงความเป็นจริงว่าสภาพที่เราขายเนี่ย คือ
สวย
มันมันไม่มีโดนอ่ะ จะบอกว่ามีโดนได้ยังไงถูกไหมเราก็ต้องให้ดูอะถูกไหม
อ่า
นี่แล้วก็คันนี้จะบอกว่าเจ้าของเดิมอะนะครับ คุณน้าท่านเนี่ย เจ้าของเดิมเก็บ บุ๊คเซอร์วิสต่างๆ เก็บไว้หมดเลยนี่อยู่ครบหมดเลยนะจ๊ะ เอาละน้องเจอยากจะไปประตูซ้ายหรือขวาให้น้องเจเลือกเลยครับ
ขวาดีกว่าครับ
ก็ได้
อ่า
ก็ได้
<laughs>
ก็ได้อ่ะเชิญครับอ่ะพี่เก็บกล้องออกก่อน เข้าไปถ่ายภายในต่างๆ ตามสบายครับ รุ่นเนี้ยที่เมื่อกี้เราผมกล่าวค้างไว้ก็คือจุดที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่น Minor Change นะครับ ก็คือดูง่ายๆครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหยักนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขาชอบเรียกกันว่ารุ่นพวงมาลัยหยัก คันนี้มีจุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากสเปคโรงงานแค่อย่างเดียว ก็คือลูกค้าติดแก๊สระบบหัวฉีดมา เดี๋ยวนี้มันหัวฉีดหมดแล้วเหรอเนาะ
ใช่ครับ
ยุคนี้อืมติดแก๊สหัวฉีดมานะครับ บอกเลยครับ โคตรประหยัด แล้วก็คันนี้เป็นคันเดียวของที่เต็นท์ที่เป็นรถนะครับ ที่มีแก๊สนะ มา เชิญเลย ทำไมเราถึงต้องแกะตะเข็บให้ดูแบบนี้ครับน้องเจครับ
จะได้เห็นโครงสร้าง body แล้วก็จุดอาร์คเดิมโรงงาน
ครับโครงสร้างหรือ body เนี่ยมันสำคัญยังไงจะบอกอย่างนี้ครับ สมมุตินะลูกค้ามีตัง กี่สิบล้านร้อยล้านกี่แสนไม่รู้ล่ะ นะคุณมีตังคุณซื้ออะไรก็ซื้อได้ ถูกไหมแต่คุณซื้ออดีตไม่ได้
ใช่ครับ ใช่
คำว่าอดีตคืออะไรคือรถเนี่ยถ้ามันเคยตุ้มต้ามเคยอะไรมาทำให้ตายยังไงนะครับ ก็ไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมนี่คือการซื้อสภาพจริงๆ เดี๋ยวรบกวนก่อนที่จะไปที่ด้านหลังนะครับ รบกวนน้องเจช่วยถ่าย แม็กยางให้หน่อยครับ ทำไมถึงดูแม็กยางทำไมมันไม่ได้เป็นวิเศษอะไรครับมันคือแม็กเดิมๆเลยของรุ่นนี้คือล้อแม็กสิบห้านะครับแต่ที่จะบอกคือ ยาง
ใหม่เลย
ใหม่ครับ ยางใหม่เลยนะครับ ในในราคาที่แจ้งลูกค้าที่กำลังจะแจ้งลูกค้าเนี่ย เป็นราคาที่ลูกค้าซื้อไปใช้คำว่าขับสวยๆขับหล่อๆไม่ต้องทำอะไรละนะครับ ยางยางใหม่ เอ่อ แอร์เย็นๆตัวถังไม่มีโดนแก๊สหัวฉีดโคตรประหยัด เอ๊ะถังแก๊สอยู่ไหนเอ่ย น้องเจเอาไปซ่อนที่บ้านหรือเปล่าครับ
หรือว่าไม่ได้ใส่มา
มันน่าจะมีนะครับ
<laughs> ถังโดนัทครับถังโดนัท
เป็นถังโดนัทครับ
อ่า
เอ้คราวนี้
ฝาท้ายเดิมเลยครับ
นี่ครับอันนี้นี่นี่นี่
โตโยต้า
มิตซูบิชิอ๋อไม่ใช่เนาะไม่ใช่ครับอันนี้ลูกค้าดูแล้วแบบเฮ้ยมันเล่นอะไรวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเสียความมั่นใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวเสียความมั่นใจซวยเลยนะ <laughs> นี่ครับ นี่ดูเลย ตะคงตะเข็บเป็นไงเอ่ย
ตะเข็บเดิมโรงงานหมดเลยครับ
นะครับ แก๊ส คณิตอย่างย้ำเลยนะว่าแก๊ส แก๊สหัวฉีด พี่เล่าให้ฟังไปกับพัทยาค่ามอเตอร์เวย์จากเต็นท์พี่อะ จากเต็นท์เราอะ
ครับ
ไปกลับอะสองร้อยกว่าบาทพูดอันนี้เล่าให้ฟังอันนี้เอาคุยเอาฮานะ ค่าแก๊สแม่งถูกกว่าอีก อันนี้อันนี้เรื่องจริงๆไม่ได้ไม่ได้พูดเล่น เออ มา คือคันนี้จะบอกว่าในบางวัน ผมก็ใช้เอ่อ นะครับก็ใช้ด้วยนะ ไม่ได้แบบจอดนิ่งสนิทไม่ใช่ เพราะว่า คือ มันประหยัดจริงๆอ่ะ เราก็อยากแบบ save ตังค์อะเนาะ โคตรประหยัดเลย
จะไปเสียแพงทำไมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ แม่งโคตรประหยัด นี่ครับ นี่ครับ ตะขงตะเข็บต่างๆเดิมสนิท รถทุกคัน เราไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวใดๆ ทั้งสิ้นเดี๋ยวรบกวนน้องเจช่วยถ่ายเพลทนิดนึงนะครับแล้วก็
ได้ครับ
แผงข้างประตูอะไรต่างๆตามสเบยเลยครับ เออ รุ่นเนี้ย ตอนที่ออกห้างมาเนี่ย จะเป็นเบาะผ้าสีครีม แต่ว่าเจ้าของเดิมเอออีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเติมแล้วกันผมก็ลืมพูดไปนะอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเติมคือ เจ้าของเปลี่ยนเป็น
เบาะหนัง
เบาะหนังครับนะครับ เบาะหนังสีเบจสีครีม เอออีกอย่างหนึ่ง คันนี้ฟิล์มใหม่ด้วยนะตอนที่ซื้อมา ซื้อมาจากเจ้าของเดิมอะครับ นะ เออฟิล์ม คือด้วยอายุรถอะสิบปีอะบางบานมันก็เริ่มที่จะ สภาพ
เสื่อม
เริ่มเสื่อมละ วิธีเริ่มเสื่อม วิธีการแก้ไขมีวิธีเดียวบนโลกครับเปลี่ยนแม่งใหม่จบ ไม่ยากครับเปลี่ยนหมดแล้วครับ นะเอาล่ะ รบกวนครับดูรอบคันอีกหนึ่งรอบตามสบายครับแล้วจะแจ้งราคาแล้วก็ค่างวด confirm อีกหนึ่งครั้งครับ สภาพเห็นตามนี้ทุกอย่าง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเน็ตเน็ต ฟังไม่ผิดครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเน็ตเน็ต ถ้าบอกว่าสภาพนี้ราคานี้ประวัติแบบนี้แล้วยังแพงไม่ว่ากันครับไม่ต้องโทรหาผมเลย นะครับแต่ถ้าลูกค้าที่มองว่าเฮ้ย คุ้มค่าคุ้มราคากับสิ่งที่ได้ซื้อไปถ้าอยากประหยัดก็ไม่ต้องไปเสียตังค์สามหมื่นติดแก๊สซื้อไปถ้าอยากนั่น ก็ไม่ต้องเสียตังค์เปลี่ยนยางแล้วเพราะเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนมา ฟิล์มยางน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ถ่ายใหม่หมดแล้วทุกอย่างแค่นี้ก็ประหยัดหมื่นกว่าบาทแล้วครับนี่คือเรื่องจริงๆสำหรับลูกค้าซื้อผ่อนออกรถ แปดพันแปดร้อย บาทส่งต่อเดือนไม่เกิน ห้าพันสามร้อย บาทคำนวณจากหกปีถ้าเจ็ดปีก็ไม่เกิน ห้าพัน บาทครับ เบอร์โทรพี่อ้นครับ ศูนย์แแปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 เต็นท์ชื่อรถบ้านโลมาน้อยชื่อเต็นท์รถไม่ใช่ชื่อสวนสัตว์ มาง่ายมากกด Google Map มาพิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อย มีจัดส่งฟรีทุกจังหวัดหรือเปล่าครับน้องเจรบกวนช่วยบอกลูกค้าทีครับ
มีแน่นอนครับ จะส่งฟรีครับ ที่ไหนก็ส่ง
ขออย่างเดียวครับคืออะไรครับ
ขอให้ซื้อครับ
ขอให้ซื้อครับน้องเจครับ วิธีดูว่ารถเนี่ยแอร์มันเย็นแบบเย็นฉ่ำแบบเย็นจนหนาวอ่ะเย็นฉ่ำอ่ะมันดูยังไงอ่ะน้องเจ
โหมันดูมันไม่ได้ดูที่รถเลยนะครับ
มันดูยังไงอะครับ
มันดูที่พื้นครับ
มันเป็นยังไงอะครับไอ้นี่น้ำอะไรไหลครับน้ำตาหรือเปล่า
โห น้ำแอร์ น้ำแอร์เลยเหรอครับ
แล้วน้ำแอร์ไหลที่พื้นอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไรอะครับน้องเจ
ยังไงก็เย็นครับ
มันคือน้ำทิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือถ้าแอร์ที่มันตัน
ไม่เย็นไม่ได้เปิด
เออมันมัน เปิดมันจะไม่มีน้ำอย่างเงี้ยไหลออกมานี่คือนี่คือน้ำที่ดีหมายถึงว่าน้ำทิ้งที่ดีนะครับเป็นการแสดงออกว่า แอร์สมบูรณ์ เย็น นะจ๊ะ ผมบอกให้นะ หนาวอะ โอเคย้ำเบอร์โทรอีกทีได้ไม่เสียเวลา ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 พี่อ้นครับรถบ้านโลมาน้อยขอบพระคุณครับ